มันสื่อซาบาทมาเนาะ
ปลามอน
อย่างคือมีฮอตอันนี้กับ
ถ่ายคลิป
ฮะคลิปอะไรอัดคลิป
โอ้โหน้ำแหว
อะไรน้องแหม่ม
บอกว่าทำไมมันเป็นรูสองข้างสี่ข้างนี้
อ๋อเขาเจาะให้กลิ่นมันออก
วันนี้จะมาทำอะไรเมนู
เอ่อวันนี้จะเป็นตำกระท้อนนะคะ มาดาม มาดาม มาดามตำกระท้อน
มาดาม มาดามตำกระท้อน
มาดามมาดามตกยากตอนนี้
เอาคนรวยที่นั่นน่ะ
คนอยู่บ้านหนูนะเว้ยได้ผัวฝรั่ง
ที่ฝนน่ะเบิ่งแหน่เหือนมันน่ะ
อย่าสมาพูดเรื่องผัวฝรั่งมีมาสีผัวกับบ่รวยจักเทือ
เขาไปอยู่บ้านเขาส่งเงินให้เดือนละสามหมื่นหนูว่าแค่นี้หนูก็พอใจแล้ว
มันสอนเหือนเขาน่ะ
ว้ายตอน
เหือนที่ฝนไหมโอ้
อยู่เพื่อนซื่อๆเว้ยมีเงินเดือนเดือนละสามหมื่นสามหมื่นผัวประมาณจะเพื่อเลยเราย่าน
ปวดโพฮะ
บ่มากก็ดี
โควิด เราบอกกล้ามา
ยังสั่นละดีเนาะยังประมวล
เออ
ตอนนี้ผัวพี่ไปฟิลิปปินส์เนี่ย พี่ก็คิดว่ามึงจะได้เมียฟิลิปปินส์แล้วไหม
ไปทางไหนก็ไปเขาให้ไปส่งเงินก็พอ
เดือนละสามหมื่นสามหมื่นโอนมาให้เรา
แต่ แต่แต่ไม่เชิงว่าผัว เพราะว่าเป็นนี่บอกป้าแดะ
คูณ
โน
ต่างทั้งหวย
โอ้ god
อันนั้นกัญชามาใส่ติ
ในถุงนี่บอป้าแดกกับบู๊ยอย่ามาถ่ายคลิปป้าแดกด้วยว่าดิ
นั่นละ
กินแรงมากเลยนะจะบอกเมื่อคืนน่ะ
โอ้
อันนี้คืออะไรเนี่ย ขาวขาว
ผงนัว
ตาล ๆน้ำตาลหรือผงชูรส
น้ำตาล
น้ำตาลฮัลโหล
บางนี้ดีนะ
ผงชูรสต้องใส่เยอะกว่าน้ำตาลนะมักหมักต้องมันฝาด
ผงชูรสนั่นน่ะ
โอ้
ผมพี่หมุนย้อมเมื่อนั่นก็บติดเนาะเห็นผมหนูแล้วบ่นี้ติดไหม
นี่แหละ
ติดนี่นี่น่ะ
ติดไอ้แหม่ม
ก็ของอัน
แม่ทำให้
ของ ของป้ามนมันเป็นสีน้ำตาล
กิน กินปลาร้าคือแบบ อืม
อันอันนี้สี
มันมันจะไม่ได้ทำให้ออกแดงได้นี่
อันนี้จะทำให้มันดำ
ของอาแมวก็สีน้ำตาลเลย
อันนี้อาแหมมโออาอันปลามอนเฮ็ดให้มันไอ้น้ำตาล
เอ้ยพรทองบอกว่าอหย่างทอง
ให้สีมัน drop
ของอาแหมมน่ะบ่แม่นแล้วน้ำตาล
ทองนะ พรทองหรือเปล่าสองกล่อง
ของพี่น่ะ
ไม่รู้
พี่เอาเป็น A5
อันนี้ไม่รู้ของนายจำเขาเหลือเขามาให้เขาไม่ใช้
น้าตุ้มใส่แมสทำไม
ที่กินปลาร้าคือ
อ๋อ
เพราะว่าพี่น่ะ
ทะลุแมสเข้ามาเลย
พี่น่ะอยากให้มันแบบว่า สีไม่แดงไง แต่มันออกแดงนี่ไง
แกก็ยอมมาแกโอ้
ไปซื้อสีชมพูแบบน้องงานเฮ็ดเบิดและบอก
ย
เบิดแล้วนะตุ้มใส่จนเบิดติละมื้อนั้นแดงบักคัก
ที่เราก็เอาไว้มือเดียวดิ
ไว้มือเดียวบ่บ่ไหวอีหลีนะตุ้มบ่ไหวไผเห็นก็แนมบักคัก
ปานนั้นเพิ่น
โอ้ย
ปานนั้นเพิ่นยังอยากว่าอยากได้สีสว่างกว่านี้อยู่
จักสิว่าหอมบ่เหม็น
บ่นะตุ้มหม้องงอนมันพอดี มันเป็นสีชมพูพาสเทลเลย แต่พอหม้องนี้มันแดงแรงบัดนี้
แดงตัวมันเป็นผมเกิดใหม่เนาะ
มันแดงแบบอันนี้น่ะ
นี่เด่นของพี่เนี่ยเรา
เดี๋ยวขอชิมหน่อย
เออ ผมผมเกิดใหม่ที่ที่มันยังไม่เคยโดนสารเคมีมันจะกินมากกว่าที่ที่เราเคยทำมา
ขย้ำใส่มองนี่ประสาน เออ มันข้างหลังเราบติดตอนไหน
แซ่บบ่
ขาดความอร่อย
บอกว่าอย่าใส่หมองนี่
ร้านผมนัว
มัน
ขาดความ
ใส่
ขาดโอมามิ
นัวก็ต้องเอาผงชูรสใส่นะคะทุกคน
มันต้องใส่โอมามิมากกว่าที่นะป้ามนใส่น้ำตาล
มันไม่มีความนัว
พอใส่ปลาแดกอีก
เท่เบิดหายนี่บ่
น้ำตาลบางยานี่บ่พอเด้อสิบอกมันฝาด
หูแหละสูแผนกคอนเทนต์เนี่ย
พอแล้วล่ะมันสิ
ป้าแดกอะยกพ่ายเซ่
แบบนั้นแล้วมันจะอุ่นใจกว่าไอ้นี่ชูกินปลาร้าเป็นจังไดมาแต่ไก่ก็ได้มาเฮ็ดให้หมูกิน
เออ ไปเฮ็ดงานกับเฮ็ดเฮ็ดเกิดเป็นคน
คนอยู่บ้านก็นอนซื่อ
เมื่ออยู่บ้านก็ได้ไปเฮ็ดเดี๋ยวกินให้เขากิน
เออ พี่นี่เป็นคนที่แบบว่าชีวิตที่บริการจริงๆฮะ
ๆเอา
เอ้า
ไปเอาซองใหม่ไปอย่างนี้นะฮะ
แม่ไงแต๋วเป็นเจ้าแม่ CF นะ CF พอแนวกระปุก
ซีเอฟมาแต่ใส่ละ
เอ็มไม่ฟรีป่ะ
เดี๋ยวไปเก็บก่อนนะ เดี๋ยวเอามาใหม่
โอเค
คนถ่ายก็ถ่ายนะคะ
ผงชูรสอยู่ในซอง
มือนี่กระเป๋ามันลดกับพี่เต๋อหกสิบเก้า
บ่เศร้าเศร้าเอฟเหรอผัวว่าเศร้าเอฟเด้อ
สาวแล้วบอกพี่เจ๋วมันไปแจกเขาเหมิดแล้ว
ผัวว่าเศร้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 า
เศร้าได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งล่ะ
บ่เอฟละ
เศร้าเศร้าก่อน
ไม่แต๋ว
อยู่กัน
เศร้าก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละมันเลือดเลือดมันยังแดงอยู่
เอา คือเสยล่ะ นั่นเห็นบ่
ดูผงนัวนะจ๊ะ
เอฟ
บ่ผ่านแฮงไม่แต๋ว
เอ อ มันต้องอย่างนั้นแหละ
เกือบเหมิดหอ
ไม่ทันเมื่อกี้
ตอนเด็กมันอยู่ตรงนั้น
ไม่ให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะโฆษณา
แซ่บบ่
ขาดความยังอีกบ้าง
ใส่น้ำตาลแล้วบอกกูก็เห็นใส่
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
เน้นน้ำตาล
อร่อย
นี่ไม่ได้เตะ
ยาคุมยังสีหำเนี่ยที่ท่านไก่สิเป็นเงินไว้เบิด
เจ็บนมอยู่นี่โนนี่ เป็นหยังรอบนี้จังเป็นเม่นที่เจ็บนม
จะมีลูกดินะ
โอ้
เฮ็ดมันหรอบ่
บ่เห็น
เขาอีกเป็นอย่างคนหนึ่งก็ผู้ชาย
โอ้พี่แต๋วปัญญาเลี้ยงอยู่ใส่
แม่แม่ไอโบอุ้ยมีลูกมากยิ่งยากจน
อีหลีทุกมื้อนี้ก็เป็น ที่จริงมันต้องตำใส่มะเขือเหลืองแม่พี่แต๋วมีแต่มะเขือกัน มะเขือเปราะเอาเขือเปราะใส่เสย
อืมมีแต่บักเกลือนั่น
เขาละใช้ซ้อนกันเพิ่นละใช้มือ
นั่นแหละเปิดน้องนั้นแบบน้องอาจจะทายอะไรปลากีฬายหลบเลย
ไม่ขี้ร้ายหรอก อู้บักงามนะ
สันอ้วนแท้อ้วนว่ะ
อืมแซ่บขนาด
รสเหมือนตำกล้วยเลยไป
อืม
เราอ่านเพิ่นคือว่าเพิ่นมากินตำกล้วย
แซ่บ
เป็นจานตำกล้วยแสบเนาะพี่เตียวเนาะมาแดกกันดีวะ
เมื่อบานที่ทางตำมะฮุงหัวเรืองกินนะ
เครื่องมันต้องครบเนาะตำมะกล้วยนะมันต้องสิแซ่บ
อืม เนี่ย พนักงานล้างจานด่วนพระโขนง
เหตุการณ์แตก
ชั่วโมงละเท่าไหร่
บ่พอค่าได้บ่
มีเครื่อง
จ่ายค่าอันนี้เข้าไป
อืม
ค่าแรงชั่วโมงละห้าสิบบาททำจานแตกใบหนึ่งแปดสิบ
ไม่ต้องเอาละนั่นนอนอยู่บ้านเลยค่ะ
ก็เลยน้องอันในเฮ็ดงานบริษัท
งานได้ให้มาเลยแล้วไปเฮ็ดจานเขาแตง
อืม เรามันเป็นแอปอย่างไรมันก็จะมีให้หางาน
แอบหางานบ่
อืม
หางานแล้วบ่
เขาบ่หลอกเหรอ
อืม ไม่ เราก็ดูประกาศจ้าง เราจะลงวันไหน อย่างพี่จะลงอ่ะวันที่ยี่ห้าอย่างเงี้ยวันจันทร์วันหยุดพี่ก็มาหาดู
คือจั่งน้องอันไปเฮ็ด Shopee น่ะ
มันมีที่อยู่ให้ด้วยใช่ปะ
นั่นเขาบอกเลยใช่ไหมว่าชั่วโมงละเท่าไหร่สี่สิบสี่สิบบาทเหรอ
อืม อืม ใช่ เนี่ยอย่างศรีนครินทร์วันที่พี่ไม่ลงเพราะมันเหนื่อยเดี๋ยวแม่เขาก็บอกห้าชั่วโมงแล้วห้าสิบบาท เที่ยงถึงสามทุ่ม
อืมเที่ยงสามทุ่มก็แป๊บเดียวเลย
แปดชั่วโมงอย่าว่าแป๊บเดียว
ชั่วโมงละห้าสิบตาย
ก็ได้สี่ร้อยมันก็บอก
ขนาดเทโรทีชั่วโมงละร้อย
พนักงานเสิร์ฟพนักงานล้างจานก็อาจเลยอ่ะ
ยังข้านว่าซั่น
อ่า
ว่ามันก็บางที่บางอย่างเนาะมันก็บ่ปวดหัวค่ะล้างถ้วยก็ได้ นั่งล้างแม่แต่ถ้วย
บ่ได้สนใจค่ะ
มันก็บ่เครียดเลยว่าติ
อืม
เครียดอยู่ย่านของเขาบ่สะอาดเลย
เนี่ยล้างจานมะเก๋าชั่วโมงละห้าสิบแปดบาท อันนี้เที่ยงถึงหกโมง วันอาทิตย์ต้องดูวันด้วย ถ้าวันอาทิตย์ลูกค้าเยอะ
เนาะต้องไง
เนี่ยซีคอนเนี่ยที่พี่ไปทำแต่วันนี้มีแค่บ่ายโมงถึงสี่ทุ่ม
นี่แมคโครนี่เป็นพนักงานคลังสินค้าเนี่ย
เนี่ยชั่วโมงละห้าสิบแปดบาท
ใกล้ๆนี่เหรอ
แต่อันนี้มันเลิกห้าทุ่มบ่ายสองถึงห้าทุ่มไปทำเด็ก
แมคโครเรานี่
แมคโครสีคารินนะเนี่ย
ไม่
อ๋อ
มันก็จะขึ้นเรื่อย
ตีหน่อยบ่นะ
ๆ อืม ตีหน่อย ชั่วโมงละสี่สิบแปดบาท คนอยู่ร้านไปแต่ตีหน่อยเลย
ตีน้อยแซ่บบ่
คืออะไรตีเนาะก๋วยเตี๋ยว
ไม่ได้เคยไปเลย
อร่อย
สุกี้
บุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่ต์
เขาว่าแซ่บเลย
เออ มีแต่คนว่า
มันแล้วแต่คนมักมันก็คือกันนั่นล่ะ
ค่ะแต่ว่าพี่มนต์ตำหลาย
อืม
บ่พอบ่
เออแซ่บอยู่เลยเว้ย
มันจั่งแซ่บตำส่ำนี้ล่ะ
ปลาแดกแซ่บอยู่ได้พี่เจ้า
แซ่บเนาะปลาแดกนัว
สวงอยู่เนอกปลาแดก
ปลาเดือกมันหนก
นี่แกงหน่อไม้ในตุ้มกับแกงหน่อไม้ค่ะ
ได้ตัว อะเออก็ยังว่ามาฮอดอิ่มแท้อิ่มว่านอนอักลาก
ก็คือ โอ้ยมันอิ่มจนไม่ขี่ขานนอนไปเลย
กินก็บ่เบิด
ฉันจะต้องกลับบ้านแล้ว ฉันกลับบ้านดึกไม่ได้ฉันง่วง
มันฮอดก็นอนอากลากอยู่
ฉันต้องนัดวิดีโอคอลผู้สาวแล้ว
อืมแซ่บบักคัก
โทรหาผู้บ่าว
พี่มนต์ไปทำจมูก ให้โหงวเฮ้งมันได้ผัว
คือเป็นสวยป่ะ
รวยเลยทีนี้
มีผู้บ่าวไหม
เราทำตาแล้วทำคิ้วแล้วกับปากมาแล้วใช่ไหม
อืม
ปากสวยอยู่นะ พี่
เหลือแต่
อืม
มนต์ไปทำจมูกเลยเออ
จมูกอย่างเดียวเนาะ จมูกอย่างเดียวนี่แจ่มเลย
ถ้าพี่นมพี่มนต์ไปทำจมูก อาจจะได้โงเฮงก็ได้นะ
ผัวไหม
มันจะดึงขึ้นมาอย่างนี้
มีผู้บ่าวไหมสิมาเดือน อ่าวันที่สิบเจ็ด
พี่มนต์ปากพี่มนต์ไม่ต้องทาลิปเลยใช่ไหม
อืม
อืม
เป็นสีอย่างนี้เลยเหรอ
สีมันสวยแล้วเนาะ
อืม
เออ สวยดีเนาะ
เป็นสีอย่างนี้เลย
โอ้ไปเฮ็ดปากดีกว่าเว้ยขี้ค้าน
พี่โอพี่แหม่มเจ็บมากเลยนะ
เหรอ
ไม่เจ็บ
ปวด
เขาใส่ยาชงยาชา
บอกว่าพี่เป็นคนบ่มักทาลิปแต่นะพี่ค้านทาลิปทาหยังจังสี่เออ
พี่ก็เกลียดทา
พี่แหม่มลอง
พอพอออกมา มันก็มียาชาใช่ป่ะ
ลองถอนถอนไอ้
ไม่เจ็บ
ถอน อันนั้นอยู่ตรงแง่แถวแถวๆนี้เบิ่งค่ะอดได้ก็
ตำรวจ
ไปเฮ็ดบ่เจ็บเออสิบอก
ไปเฮ็ดได้
อย่าไปเชื่อ
ฉีดยาซาอยู่บ่
ตื่นมาก็งามเลย
อืม ฉีดยาชา แต่ว่ามันสิรู้รู้สึกปากบวมนิดนึง
แต่เอาน้ำเบิดแล้วบ่
มึงเขาไปเอาไปหยังมาถูพื้นกินน้ำ
แค่นั้นเองแต่ไม่มีอะไร กินอะไรปกติ
นั่งเล่าใส่วังใด
เอ้ยแสบเสยมันหลายคนว่ะถ้ากินคนเดียวไม่อร่อยนะเนี่ยคัดเท่าเนาะสฟานใจเนาะ
เอาแบบ ทำนี่แหละ
เอาให้เหมิดก็บ่เหมิดเหลือครึ่งนึง
อันนี้มันเน่านะอันเนี้ยตอนแรกจะใส่
พอดีได้ยากกัน
อืม
ได้น้ำ
กินอ่ะกินอันนี้หน่อยนึงก็ขี้แตกเลย
น้ำบักนก
อืม
เขาแจกน้ำมาสั่ง
เออน้ำพี่ไปใส่ไว้ดีกว่า
เกลี้ยง
เกลี้ยงไหมถ้ากินคนเดียวไม่หมดนะเนี่ย
เป็นไงป้ามนแซ่บ
แซ่บ
เกลี้ยงเลยค่ะ
แซ่บเวอร์ค่ะมาหนีบ่อยากเมื่อจ้าเกลือ
ขนามขวดนั้นมา
วันไหนว่าที่สมาเลนำเด้อซดน้ำก่อนนะ
มาทำตุ๋ยออกมาแต่เมื่อวาน
เขาจำกระแสบได้แหม่ม
ที่แรกขี้เตะ
เมื่อวานนี้กินกับข้าวนะคะ
ใช้คนนางเปล่ามา
ห
นี่ขืองไผ่เต็มเลย
ม
อันใหม่กินอันนี้ก่อน.